สวัสดีครับคุณอั๋นครับเดี๋ยวทำเกาะขาต่อนะครับนี่อันนี้เหมือนรองเท้าแล้วก็มีปลอกหนังหุ้มนะอันนี้คือขนาดเข่าถึงข้อเท้าเป็นน่องนะตรงนี้เป็นข้อเท้าเดี๋ยวผมวัดสี่เหลี่ยมมาแล้วนะเป็นความยาวความกว้างที่อยากได้ อืมคิดว่าประมาณนี้ตัดออกมาแล้วนะประกอบแล้วเดี๋ยวเอามาลองทาบดูครับรอบน่องได้แล้วครับรอบข้อเท้าได้แล้วเหมือนกันผมมาปรับทรงตรงนี้นิดหน่อย ก็คิดว่ามันยาวไปก็จะตัดออกหน่อยฮะ น่าจะได้แล้วเอาแพทเทิร์นนี้ไปก๊อปลงโฟมยางครับจะก๊อปใหม่ทั้งหมดเลยนะสี่ชิ้น ผมเอาต้นแบบเราไปก๊อปลงโฟมยางสามมิลนะครับก๊อปมาสี่ชิ้นนะ ตัดออกมาครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาประกอบ ประกอบก็ใจเย็นๆครับค่อยๆหยดกาวแล้วก็ค่อยๆติดให้ผิวโฟมยางมันเสมอกันนะครับ ตรงขอบเกาะขาของเรามันมีชิ้นสีเงินนะครับผมก็จะแบ่งส่วนจากตัวโครงเกาะขาที่เราทำเลยนะฮะ ตัด สี่สิบห้า องศาข้างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวแยกชิ้นสีเงินออกมาเนาะชิ้นขอบที่ตัดออกมาผมจะตัด สี่สิบห้า องศาด้านในด้วยนะครับ ตัดสี่สิบห้าแล้วผมก็ติดกลับเข้าไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดนิดๆหน่อยๆไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องแยกมาหุ้มเกาะหลักจะเป็นสีน้ำตาลฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีขาวหรือสีเงินต้องดูหลายๆรูปอีกทีหนึ่ง อืมติดแล้วก็จะประมาณนี้ตรงนี้ด้านหน้านะ นี่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะประกบกันไปก่อนถึงเวลาค่อยแยกออกมาห่อนะ ประมาณนี้ มาทำปกรองเท้า ทำปก ไม่ยาวมากนะฮะขาจะได้ดูยาวๆตัวปกก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราเอาโฟมยางมาทาบนะแล้วก็ลองวาดตามเท่าที่เห็นเลยครับปกเรามันมีสี่ฝั่งผมก็จะตัดเอามาสี่ชิ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว ผมจะตัดสี่สิบห้า ตรงขอบข้างนอกนี้แล้วเติมเส้นตรง ให้มันโค้งไปตามนี้มาแปะหลอก ปกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะติดอันนี้ข้างหลังให้มันโค้งๆอย่างนี้ ติดประมาณนี้ มาครับทำดาบกันเดี๋ยวจะทำดาบเล่มนี้แต่ว่ามันมีรูปเดียวอะครับมันไม่มีรูปอื่นแล้วหา สุดๆแล้วก็หาไม่เจอก็เลยคิดว่าเดี๋ยววาดเองดีกว่า ดาบนี้มันยาวประมาณหกสิบห้าเซนนะครับผมก็จะกะขนาดตรงด้ามจับออกมาก่อนเสร็จแล้วเราก็วาดกันมือกับท้ายดาบครับแล้วค่อยมาเติมคมนะวาดตามแบบที่เราเห็นจากในรูปเลยนะครับแบบเรามันมีแค่รูปเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้จินตนาการนิดนึง ประมาณนี้แล้วกัน ตัดเลยแล้วกัน ด้ามเดี๋ยวทำแยกไว้นะครับเดี๋ยวทำคมก่อน ทำคมดาบมันก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตัดแยกออกมานะครับตัดสี่สิบห้าทำคมประกอบเข้าด้วยกันแต่ว่าเล่มนี้มันบางผมจะใช้ท่ออลูมิเนียมอันเล็กนะครับเป็นแกนนะ อืมประมาณนี้ เดี๋ยวมาทำ ชิ้นกันมือต่อกันมือเดี๋ยวผมใช้สี่มิลแล้วกันจะได้ดูแข็งแรงหน่อย ส่วนกันมือนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับเราวาดขนาดด้านข้างสองฝั่งออกมาก่อนครับเสร็จแล้วเราก็ประกอบกันได้กรอบข้างนอกแล้วเราก็มาเติมตรงกลางครับแล้วก็ทำตรงกลางตามขนาดที่เราอยากได้เลยฮะตัดออกมาแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปแค่นี้เลยฮะ แล้วเดี๋ยวมาทำ detail ปีกต่อนะครับตัวปีกเราก็จะก๊อปตามรูปที่เราวาดเอาไว้เลยนะครับแยกออกมาแล้วก็ก๊อปลงไปให้มัน detail ครบๆครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดสี่สิบห้าองศาทุกชิ้นเลยครับแล้วเราจะแปะเหลื่อมกันให้มันดูมีมิติมากขึ้นครับ ทำด้ามกัน ตัวด้ามเรามันไม่ได้มีแบบที่ชัดเจนนะครับเพราะงั้นผมก็จะวาดขึ้นมาใหม่นะฮะ วาดเสร็จทั้งสองฝั่งผมก็ก๊อปแล้วก็ตัดแยกกันออกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งเส้นตรงนี้เพื่อตัดสี่สิบห้านะ ดาบเราจะได้แบบด้ามโค้งๆหน่อย จะเอาคัตเตอร์แซะเข้าไปนะครับแต่ว่าไม่ได้แซะจนขาดนะ แซะเข้าไปครึ่งหนึ่งของ เนื้อโฟมยาง มันจะเป็นร่องแบบนี้เดี๋ยวเราทำอย่างนี้ทุกจุดเลย ประมาณนี้ ดาบ เสร็จแล้ว ซื้อผ้ามาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวหุ้มหนังดีกว่าชิ้นอื่นๆเดี๋ยวก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับจะถ่ายอีกทีคือตอนมันหุ้มเสร็จแล้วนะหุ้มหนังหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างทุกชิ้นก่อนนะแล้วค่อยมาเติม detail นะครับ ตัวเกาะขามันจะมีเส้นเส้นนี่พันอยู่นะเดี๋ยวผมน่าจะใช้ผนังนะครับจะมาตัดเป็นเส้นตรงแล้วก็มาพันรอบๆ ก่อนจะไปพันเส้นหนังนะเดี๋ยวผมจะติดตีนตุ๊กแกก่อนอันนี้คือตีนตุ๊กแกนะมันจะมีด้านที่เป็นหนามๆกับด้านที่เป็นขนๆติดกันอย่างนี้ชิ้นนี้ผมจะติดสองจุดนะครับผมจะเอาด้านหนามๆหันออกข้างนอกนะเวลาใส่มันจะไม่บาดขานะครับจะเจาะสองรูนี้ที่เจาะรูหนังนะครับ ที่วงเวียนใหญ่มีขายนะครับใครไม่รู้ว่าซื้ออะไรยังไงก็แวะกลับไปดูคลิปพาซื้อของได้นะครับ ผมก็ใช้อุดตอกปลาย แข็งแรง ด้านขนผมก็จะติดจากข้างในนี้ไปเลยนะครับ เวลาติดก็ แข็งแรงได้แล้วหนึ่งข้างทำอีกข้างเหมือนกันครับ ติดตีนตุ๊กแกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะพันเส้นหนังใช้กาวยางหรือกาวร้อนก็ได้นะครับติดไปเลย ตรงปลายนี่ตัดออกนะครับ ผมจะพันข้างล่างต่อ คิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอนะผมก็จะติดปกรองเท้า ได้แล้วข้างหนึ่ง เดี๋ยวทำอีกข้างครับ เสร็จแล้วเกาะขาทั้งสองข้างนะ นี่ ประกอบขาเสร็จแล้วเรามาประกอบดาบกันต่อดีกว่าฮะนี่หุ้มหนังเสร็จแล้วนะผมก็เริ่มประกอบจากคมก่อนเลยครับ ผมจะเริ่มประกอบจากด้ามก่อนละกันท่อนี้เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับพวกมิสเตอร์ diy มีขายนะใช้กาวยางหรือกาวร้อนก็ได้นะครับติดไปเลยเดี๋ยวผมจะติดขอบสักข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาติดแกนตรงกลางนะ หยอดกาวตรงแกนไว้ก่อนแล้วก็มาหยอดตรงขอบนี้นะครับ อ๋อผมก็หยิบลงไปทีนี้ก็หยอดกาวนะฮะ เล็งให้มันตรงแล้วก็ใส่ลงไปเลย ผมจะหยอดกาวไว้ข้างหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวประกอบคมเสร็จก็จะมาประกอบสันดาบต่อ อ่าทีนี้ประกอบคม ติดสันเข้าด้วยกันครับ พอประกบดาบเสร็จแล้วเราจะมาเติมลายกันนี่ลายปีกนก พอได้ลายอันนี้เรียบร้อยใช่ไหมผมก็มาครอบนี่เลยครับแล้วก็ติดกาว เราได้แล้วดาบ อันนี้เป็นดาบสั้นนะครับ เสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ อี พี นี้ได้ทำหลายอย่างเลยนะครับ มีทำเกาะขา มีดาบ หลังจากนี้คอนเทนต์ prop อะไรอีกก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ใครมีคำถามคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการทำ prop คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ วันนี้จบแล้วครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ